สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมทิศนะฮะวันนี้เราก็ ผมก็จะมานำเสนอ การออกแบบกล้อง IP เบื้องต้นนะครับ ในวิชาเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดระบบเครือข่ายนะครับ โอเค ก็จัดทำโดยผมนายธนารัฐ ยืนยง แล้วก็นางสาวดิษยาพรแซ่จึงนะครับ ซึ่งการจำลองนะครับพื้นที่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นโรงอาหารของวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์นะครับ ก็ในนี้ในตัวอาคารก็จะใช้กล้องทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ซึ่งจุดสีแดงก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ซึ่งทุกตัวก็จะหันหน้าเข้าไปในตัวโรงอาหารทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ผังของโรงอาหาร แล้วเรามาดูไดอะแกรมครับ ไดอะแกรมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะไม่ผ่าน core switch นะครับ ก็จะ ผ่านNVR แล้วก็เราเตอร์ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นกล้อง NVR แล้วก็เราเตอร์ โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู BOM กันนะครับ BOM นะครับ ก็จะมีกล้องแล้วก็ NVR แล้วก็เราเตอร์ แล้วก็สายแลน ประมาณนี้ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้นะครับ Data Sheet นะครับ ของกล้องนะครับ กล้องที่อาจารย์ request มาก็จะเป็น เลือกกล้องที่นำมาใช้โดยต้องมีคุณสมบัติไม่ต่ำกว่านะครับ 2 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ8ล้านพิกเซลครับ เมกะพิกเซลครับ High Resolution นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ที่บอกสามารถดูตอนกลางคืนได้ชัด ก็คือจะเป็นตัว lux นั่นเองครับ lux ก็คือยิ่งน้อยก็ยิ่งสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีที่สุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ และก็สามารถรองรับ H264 และ H265 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี H264 นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Max Resolution ก็อยู่ที่ประมาณ 4K นะฮะ ตัวนี้ก็จะ on WIP ได้นะครับ on WIP ก็คือสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่รองรับ เช่นยี่ห้ออื่น แต่ยี่ห้ออื่นนั้น สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ และตัวนี้ก็สามารถรองรับ IP67 ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรามาดูของตัว NVR เหมือนกันนะครับ NVR ก็จะ ต้องรองรับ on WIP นะครับ ตัวนี้ก็ H264 25 ก็ธรรมดานะก็ปกติธรรมดาเลย โอเค ตัวนี้ก็จะมี on WIP นะครับ นี่ HTTP on WIP ประมาณนี้นะครับ โอเค มีอะไรอีกเนาะ น่าจะอันสุดท้ายแล้วล่ะนี่ผมพามาดูใบเสนอราคานะครับ ก็จะมีใบเสนอราคาวันที่ก็ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับผม